นี่นะครับ เมื่อกี้ ถอดลูกปืนล้อ นะมาล้างมาอัดจระบีใหม่แล้วก็ปรับแต่ง นะครับ ตั้งค่าใหม่ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า เป็นลูกปืนเหล็กนะครับไม่ใช่เซรามิกก็ ผลงานผมก็ว่าลื่นพอได้เนาะ นะครับลื่นพอได้ นะนิ่งอยู่ลูกปืนก็ยังโอเคอยู่ล้างเฉยๆล้างแล้วอาจจะระบีใหม่นะเป็นจระบีซิ่งนะครับ นะครับเป็นจระบีลอกตกปลานั่นเองนะครับมันให้ความลื่นค่อนข้างสูงนะก็เลยลองมาโมใส่จักรยานดูดิ ว่ามันจะลื่นไหมนะครับว่าจะดีแค่ไหน ดูครับยังไม่หยุดหมุนเลยสามวันจะหยุดหมุนไหมเนี่ยดูเนี่ย สามวันจะหยุดไหมเนี่ยครับโอ้โหสุดยอดความลื่นใช้ได้เลย เดี๋ยวลอง ปรับแต่งลูกปืนเหล็กนะครับให้มันโอเคก่อนนะครับเซรามิกเราไม่รู้ว่า มันจะเป็นอย่างไรเนาะจระบีมันก็คงจะต้องใช้จระบีพิเศษเราเป็นลูกบอลเหล็กดีกว่าเราดูแลบำรุงรักษาง่าย เนี่ยลื่นครับ พร้อมพร้อมกับทริปเย็นนี้ในเย็นนี้เดี๋ยวจะจัด สักห้าสิบโลแบบวันนี้ โมใหม่จัดไปห้าสิบโลเลยวันนี้ นะครับ โอเคอยู่ ลูกปืนก็ยังมีเสียงว่างนิดหน่อยนะ นะครับ โอเคระยะ ระยะ backlash โอเคใช้ได้อยู่ โอเคครับใช้ได้ เยี่ยม มา test กันวันนี้ ก่อเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาดู นะ ว่ามันจะดีขึ้นหรือว่ามันจะแย่แย่ลง นะ ล้างเรียบร้อยล้างชุดขับ นะครับ ล้างชุดขับเรียบร้อยแล้ว ลูกตูล้อหลังเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย test เกียร์ test เกียร์ เดี๋ยวลองอ่านดู ดูเสียงลูกปืนสักนิดหนึ่งว่าที่เราล้างไว้อาจจะระบีไปลูกปืนมันโอเคไหมเราตั้งระยะห่างลูกปืนระยะ backlash โอเคไหมครับก็จะใช้ฟังจากเสียงนะครับผมจะใช้ฟังจากเสียงเท่านั้น เราดูการหมุนของล้อครับก็คือก่อนล้างกับหลังล้างหลังอาจารย์บีใหม่นะความลื่นต่างกันเยอะเลยของเดิมคันนี้มันฝืดอยู่อันนี้เป็นรถของภรรยาผมนะครับส่วนของผมชุดขับแตกไปเดี๋ยวรออัพชุดขับใหม่ เผื่อจะดีกว่าครับลื่นกว่าแน่นอนครับเอาชุดขับเป็นกะโหลกกวงนะครับแบบคันนี้ลื่นแน่นอนนะครับแต่ขาดงบประมาณอยู่ตอนนี้หาผู้สนับสนุนอยู่ครับ ความลื่น ก็ลื่นกว่าเดิมลื่นกว่าเดิมเยอะ โอเคครับไปเดี๋ยวไปเจอกันเย็นนี้ปั่น